Three one two three ไป ไปนู่นแล้ว ว้ายพี่บอยโดนหลอกกันแบบว่ากะ คิดว่าบ่แมนบ่ลูก เฮ้ยโดนหลอกประจำเล็ดนี่ว่ะ อันนี้แม่แม่ไม่ได้หลอกเลยนี่อ่ะเด้อแม่ไม่ได้หลอกพี่เมอร์เด้ออ่ะเด้อ อ่ะแลนเด้อแลนไปเอาเด้อ อ่ะ อ่ะแลนไปเอาเด้อเอา ปิ้วหุ่น ปักสูงเลยเอาหาให้พ่อเด้อ ได้บ่ เอาพี่มา เอาเอามาปะนี่เอามาเร็วๆ พี่เมอร์มีอะไรพี่ตามีอะไรมีลูกบอลปิ๊บปิ๊บ มีลูกบอลปิ๊บปิ๊บ